วัสดีครับจิ๊บมีสุขดังใจครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ลาดพร้าว101เนาะพอดีผมมาธุระแถวนี้แล้วก็ เจอร้านเด็ดๆอยู่ร้านหนึ่งแต่ไม่เคยกินหรอกก็คือเขาเรียกว่าร้านอะไรนะเดี๋ยวเพื่อนๆดูด้วยกันร้านนี้เขาเรียกว่าลูกชิ้นปลานายโส่ยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเรามาแวะกินกันผมก็ไม่เคยมากินนะเนาะ รู้สึกว่าเขามีหมูสะเต๊ะด้วย นะครับในซอย มีหมดนี่มีหมูสะเต๊ะปอเปี๊ยะสดด้วยเพื่อนๆเดี๋ยวเราต้องลองกันแล้วนี่มีก๋วยเตี๋ยวปลาด้วย ไป เดี๋ยวเราไปลองกัน นะครับ โต๊ะกว้างๆเนาะ เดี๋ยวดูเมนูกันก่อนว่ากินอะไร ก็มีก๋วยเตี๋ยวต้มยำเนาะ เพื่อนๆดูก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ปอเปี๊ยะสดหมูสะเต๊ะ เพื่อนๆน่ากินมากเลยเดี๋ยวผมเอา เย็นตาโฟพี่
เส้นอะไรจ๊ะ
เอาเย็นตาโฟ เส้นใหญ่แล้วกันพี่เย็นตาโฟเส้นใหญ่แล้วก็ ปอเปี๊ยะสดครับหนึ่งแล้วก็หมูสะเต๊ะขายไงพี่
ขายเป็นชุด
อ๋อชุด
มี 10ไม้15
เพื่อนๆเดี๋ยวสั่งเป็นชุดเล็กดีกว่า
ชุดเล็ก
ชุดเล็กเอาติดมันหน่อย
ติดมัน
โอเค
ปอเปี๊ยะหนึ่งเส้นใหญ่โฟหนึ่ง
ครับ ใช่ครับโอเค ร้านนี้ผมก็ไม่เคยมานั่งกินเนาะ แต่ก็ลองมากินดูเพราะว่าขับผ่านลาดพร้าว101เนี่ยหลายรอบแล้วแต่ไม่เคยได้กินสักทีก็มาก็จอดรถข้างๆทางครับเพื่อนๆนะครับ ร้านเขาก็ ผมดูร้านน่ากินนะที่บอกนะ ร้านก็กว้างดีเพื่อนๆเดี๋ยว กว้างไหมกว้างไหม มีของกินหลากหลายเลยนะครับ แต่ต้องเก็บที่ผมให้ดูนี่ก็คือเนี่ยเพื่อนๆ เนี่ยหมูเต๊ะ7 ไม้ 70 บาทเองนะครับ เดี๋ยวเรามากินกันนะฮะที่บอกนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวของมาเดี๋ยวอาหารมาเดี๋ยวมานั่งกินด้วยกันนะครับ ผมลืมสั่งน้ำครับพี่เดี๋ยวเอาน้ำมีน้ำอะไรบ้างฮะ
นี่ค่ะ
อ๋อเอา เรากินน้ำกระเจี๊ยบกันดีกว่าเอาน้ำกระเจี๊ยบแก้วหนึ่งครับ เพื่อนๆนี่แหละกระเจี๊ยบมาละน้ำกระเจี๊ยบน้ำกระเจี๊ยบนะ นี่ <laughs> น่ากินไหม นี่น้ำกระเจี๊ยบน้ำกระเจี๊ยบ รสชาติดีเดิมเพื่อน รสชาติโอเค น่ากินไหม น้ำกระเจี๊ยบน้ำกระเจี๊ยบ เพื่อนเขามาส่งแล้วนี่ เย็นตาโฟน่ากินไหมน่ากินไหมเย็นตาโฟนะ นี่โอ้ปอเปี๊ยะสด นี่น่ากินไหมปอเปี๊ยะสด เด็ดเด็ดเด็ด ปอเปี๊ยะสด น่ากินสองอย่างเลยเดี๋ยวเพื่อนๆดูดิ นี่ ปอเปี๊ยะสดนะ ปอเปี๊ยะสดปอเปี๊ยะสด เรามาต่อด้วย เย็นตาโฟเส้นใหญ่ น่ากินมากน่ากินมากเพื่อนๆหมูสะเต๊ะมาละนี่หมูสะเต๊ะน่ากินไหม เพื่อนๆหมูสะเต๊ะน่ากินไหม นี่แล้วก็มี อาจารย์นะ แล้วก็มี น้ำจิ้มน่ากินไหมน่ากินไหมนี่เพื่อนๆ โดยรวมมาแล้วมาครบแล้วนะครับหมูสะเต๊ะนะฮะ เย็นตาโฟ แล้วก็ทางด้านปอเปี๊ยะสด มาครบพร้อมกินเพื่อนๆเดี๋ยวเรามากินกัน อย่างแรกเลยเรามากินเย็นตาโฟกันก่อน รสชาติเป็นยังไง เพื่อนดิ แล้วก็มีหมูสับมาให้ด้วย เนี่ยหมูสับ น้ำซอสเขาก็ ไม่ได้รสจัดมากเลยนะ นี่ผมชิมยังไม่ได้ปรุงนะ แล้วก็ เดี๋ยวชิมเส้นใหญ่ก่อนเส้นใหญ่เป็นไงบ้าง เส้นใหญ่เส้นใหญ่ เส้นใหญ่นุ่มเลย มีเกี๊ยวมาให้ด้วยเกี๊ยวเกี๊ยว เกี๊ยว <laughs> เดี๋ยวผมขออนุญาตปรุงดีกว่า เครื่องปรุงเขายกมาอย่างนี้เลย <laughs> น้ำตาลทั้ง2ช้อน ถั่ว สักช้อนหนึ่ง พริกหน่อยหนึ่ง พริกหน่อยหนึ่ง แล้วก็ น้ำส้มน้ำส้ม นี่น้ำส้มนี่น้ำส้มน้ำส้ม น้ำส้ม น้ำส้ม สักช้อนหนึ่ง ปรุงตามรสชาติเพื่อนๆอาจจะกินนะแต่ผมก็กินรส ออกเปรี้ยวหวานเค็มเนาะเพื่อนๆน้ำปลาน้ำปลา อ่ะ เราก็ปรุงกัน นี่เขาก็มีนะมี ลูกชิ้นปลามาให้ ลูกชิ้นปลา แล้วก็ ลูกชิ้นกุ้ง ลูกชิ้นกุ้ง แล้วก็นี่ เกี๊ยวปลา พอปรุงแล้วโห รสชาติเด็ดมาก เส้นใหญ่นุ่มนะ อืม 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 โอเคเลย รสชาติ อืม ปรุงแล้วโอเคเลย ถ้าเพื่อนๆมานะ ปรุงนะ คนชอบรสจัดจะโอเคเพราะน้ำซอสเขาว่าก็คือออกกลางๆไม่ได้จัดจ้าน อืม อืมอืมแล้วเขามีแฮกล้วย แฮกล้วย เดี๋ยวแฮกล้วยเพื่อนๆแฮกล้วย อืม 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 รสชาติโอเคอะ อืม อร่อย เดี๋ยวลอง เอาไปสดกัน เดี๋ยวกลับมากินเดี๋ยวกลับมากิน เยอะแยะไปหมดเลย <laughs> นี่เพื่อน สิ่งที่ผมชอบคือนี่เขามีต้นหอม ต้นหอมมาให้ด้วย <laughs> กินคู่กัน ผมเอาช้อนอ่ะ ปอเปี๊ยะสดเนี่ย หน้าตานี่ปอเปี๊ยะสด ดู ปอเปี๊ยะสดน่ากินไหมน่ากินไหม นี่ปอเปี๊ยะสด ปอเปี๊ยะสดปอเปี๊ยะสด ผมถือกินอย่างนี้เลย คำใหญ่ๆเลยคำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆ อืม หอม รสชาตินะ มันหอมมันนุ่ม รสชาติดีมาก อืม อืม เด็ดเลยเพื่อนเด็ดเลย ไม่เคยแวะมา เดาอ่ะ ผมไม่เคยแวะมากินผ่านหลายรอบแล้ว เพื่อนผ่านมาก็แวะมากินกันนะ กินคู่กับพริกดองนะ ไม่พริกดอง พริกสด เพื่อนๆเขาเรียกพริกอะไรอ่ะบอกเลยนะไม่รู้จัก พริกหยวก เนาะมีคู่ เพื่อน มาเห็นน้ำเนี่ยน้ำ ผมอยากให้ดูน้ำเนี่ย น้ำมันเยิ้มๆเลย น้ำเยิ้มๆเลย เห็นไหม ถั่วหอม หอมเนาะ ดีมาก กินลืมแต่ว่า <laughs> กินลืมอ่ะ เดี๋ยวพักก่อน หมูเต๊ะเดี๋ยว ไว้นานเดี๋ยวไม่อร่อย ครับว่า หมูเต๊ะ หมูเต๊ะเขาเพิ่งย่างนะ10 ไม้ เพื่อนเนี่ย10 ไม้ 10 ไม้รู้สึกว่าแค่70 บาทเองผมบอกเอาติดมัน แบบ เนี่ย มา เห็นไหม หมู <laughs> หมู ติดมันนิดนึง นะแล้วก็ จิ้มกับน้ำจิ้มนะ จิ้มกับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มนะเพื่อนๆดูดิ น้ำจิ้มนะแล้วก็ เว้ยพูด มีผู้อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์เขาอุ้ย <laughs> เด้งเด้งเด้งแบบว่า นี่มีหอมมีอะไรนะเพื่อน เนี่ย เห็นไหม เผ็ดมาก หมูเขาออก นุ่มๆนะ เนี่ย หมูเขานุ่มๆหน่อย เนี่ยคลุกๆเพื่อน นะ คุณค่ามาก จิ้มน้ำจิ้มเนื้อ จิ้มน้ำเยอะ โดน ก็ เยี่ยม เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมกินก่อนนะ เนี่ยเดี๋ยวลองซัดนี่ให้หมดนะเพื่อน เดี๋ยว ตอนคิดตังค์เดี๋ยวมาดูกันทีว่าเท่าไหร่นะ ขออนุญาตกินก่อนนี่เพื่อนๆผมซัดนี่ก๋วยเตี๋ยวนี่เกลี้ยงแล้ว ทุกอย่างนี่เกลี้ยงหมดแล้วนะครับหมูตรงหมูเตะนี่เพื่อนๆดู อร่อยไม่อร่อยก็ลองดูแล้วกันแต่ผมบอกว่าผมหิวด้วยนะเพื่อนๆอร่อยไหม ผมว่า เห็นสภาพนี้เพื่อนๆคิดดูว่าอร่อยไม่อร่อยแล้วกัน <laughs> เดี๋ยว ค่าเสียหายนะเดี๋ยวเขาเรียกเก็บตังค์นะค่าเสียหายเท่าไหร่นะเพื่อนๆนะ พี่ครับเก็บตังค์ด้วยครับเท่าไหร่ครับ
170 185ค่ะ
185 บาทนะครับ3อย่าง185 บาทนะเพื่อนๆนะ ไป ถ้ามีโอกาสนะก็ แวะมากินกันนะเนาะ พอถามว่าโอ้โหผมก็ซัดไปจุกเลยอิ่มนะครับ185 บาทถือว่าไม่แพงเพื่อนๆนะฮะ ถามบอกว่าร้านเขาก็มีคนเข้ามากินค่อนข้างเยอะเนาะ ผมว่า เพื่อนๆมีโอกาสแวะมานะลาดพร้าว101นะ ไป ก็อย่างที่บอกฮะถ้าเกิดใครผ่านมาลาดพร้าว101ก็แวะมาทานนะครับ ขอบอกเลยว่า ไม่ธรรมดานะฮะอร่อยอร่อยนะครับก็ยังไงก็วันนี้ก็อิ่มแล้วเพื่อนๆยังไงก็ขอตัวเนาะยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe นะเพื่อนๆนะอย่าลืมนะกด sub กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วกดติดตามนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆวันนี้ขอตัวก่อนแล้วบ๊ายบาย ไปแล้วนะครับบ๊ายบายบ๊ายบาย